สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนครูซานะคะ คุณ KRUSA Nurisa ศรีเกษม วันนี้ครูซาจะพานักเรียนทุกคนมาพบกับสื่อการจัดการเรียนการสอนในรายวิชาคณิตศาสตร์ เรื่องจำนวนเต็ม ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่ง ถ้านักเรียนทุกคนพร้อมแล้ว เรามาเรียนรู้พร้อมกันเลยนะคะ ค่ะลำดับแรกนะคะ เรามาทำความรู้จักกับจำนวนเต็มกันก่อนนะคะ ว่าจำนวนเต็มคืออะไรจำนวนเต็มก็คือจำนวนที่ไม่มีเศษส่วน หรือทศนิยมเป็นส่วนประกอบนะคะ ซึ่งจะประกอบด้วยจำนวนเต็มบวกจำนวนเต็มศูนย์และจำนวนเต็มลบ จำนวนเต็มบวกที่นักเรียนรู้จักกันแล้วในนามของจำนวนนับนะคะ อย่างเช่น หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ไปเรื่อยๆไปจนถึง infinity นะคะจำนวนเต็มศูนย์ก็จะประกอบด้วยศูนย์ตัวเดียวอ่าอันนี้นักเรียนรู้จักกันแล้ว ต่อไปค่ะจำนวนเต็มลบก็จะประกอบด้วยลบหนึ่ง ลบสอง ลบสาม ลบสี่ ไปเรื่อยๆ ไปจนถึงลบ infinity นะคะ ซึ่งเราจะสามารถแสดงจำนวนเหล่านี้ได้บนเส้นจำนวนในรูปแบบนี้ค่ะ ทีนี้เรามาดูเส้นจำนวนกันนะคะ เส้นจำนวนที่อยู่ตรงกลางก็คือจำนวนเต็มศูนย์ ทางขวามือของนักเรียนก็จะเรียกว่าจำนวนเต็มบวก และทางซ้ายมือของนักเรียนก็คือจำนวนเต็มลบนะคะ ในส่วนของจำนวนเต็มบวก นักเรียนก็เคยก็คุ้นชินกันมาแล้วนะคะ แต่สิ่งที่ใหม่ สำหรับม หนึ่ง นั่นก็คือจำนวนเต็มลบที่อยู่ทางซ้ายมือ ถัดจากศูนย์ก็คือลบหนึ่งแล้วก็ถัดจากลบหนึ่งก็จะเป็นลบสอง ลบสาม ลบสี่ ลบห้า ไปเรื่อยๆ ข้อควรจำในเรื่องนี้ก็คือ จำนวนที่อยู่ซ้ายมือสุดของเส้นจำนวน จะมีค่าน้อยกว่าเสมอนะคะ เรามาดูกันนะคะว่าจำนวนต่อไปนี้นักเรียนคิดว่าเป็นจำนวนเต็มหรือไม่ ตัวที่หนึ่ง ลบหนึ่งเป็นจำนวนเต็มไหมคะ ติ๊กตอกติ๊กตอกใช่ค่ะ เป็นจำนวนเต็ม ซึ่งก็คือจำนวนเต็มลบนั่นเองศูนย์เป็นจำนวนเต็มไหมคะ ติ๊กตอกติ๊กตอกอ่ะถูกต้องค่ะ เป็นค่ะ เพราะศูนย์ก็คือจำนวนเต็มศูนย์นั่นเอง ต่อไปหนึ่งร้อยส่วนสองนักเรียนคิดว่าเป็นจำนวนเต็มไหมอ่าข้อนี้พิจารณาดีนะคะ อาจจะเห็นว่าเป็นเศษส่วน แต่ว่าหนึ่งร้อยส่วนสองสามารถตัดทอนกันได้ ซึ่งมีค่าเท่ากับเท่าไหร่นะคะนักเรียน ห้าสิบนั่นเอง ถูกต้องค่ะ ห้าสิบถือว่าเป็นจำนวนเต็มไหมคะ เป็นอ่าพิจารณาดีๆนะคะ สังเกตดีๆเจ็ดเป็นจำนวนเต็มไหมคะ เป็น สามจุดศูนย์ เป็นจำนวนเต็มไหมคะ เก่งมากค่ะนักเรียนเป็นค่ะ เจ็ดจุดหก เป็นจำนวนเต็มไหมคะ ไม่ใช่ ใช่ไหมคะ ห้าสิบเอ็ด เป็นจำนวนเต็มไหมคะ ถูกต้องค่ะ เป็นค่ะ หนึ่งส่วนสอง เป็นจำนวนเต็มไหมคะ หนึ่งส่วนสอง ติ๊กตอก ติ๊กตอก ไม่ถึงหนึ่งที่เหรอคะครูขาเป็นจำนวนเต็มไหม ไม่ใช่ ถูกต้องค่ะ หนึ่ง เป็นจำนวนเต็มไหมคะ เป็น ลบหนึ่ง ลบสี่ เป็นจำนวนเต็มไหมคะ เป็น อ่ะ ยี่สิบสองจุดสาม เป็นทศนิยมบ่ครู ต้องค่ะ ไม่ใช่จำนวนเต็ม ลบยี่สิบสาม เป็นจำนวนเต็มไหม เป็นจำนวนเต็มค่ะ ลบเก้าจุดศูนย์ เป็นจำนวนเต็มไหม เป็น เก่งมากค่ะนักเรียนค่ะ ค่ะ ต่อไปเรามาดูการเปรียบเทียบจำนวนเต็มนะคะ แบบที่หนึ่งก็คือจำนวนเต็มบวกกับจำนวนเต็มบวก อย่างเช่น ยี่สิบห้า มากกว่า สิบสาม ห้า จะน้อยกว่า สามสิบสาม แบบที่สอง จำนวนเต็มลบกับจำนวนเต็มลบ ลบสิบห้า จะน้อยกว่า ลบสิบสาม ลบห้า จะมากกว่า ลบเก้า ลบสิบ จะเท่ากับ ลบสิบ ต่อไปจำนวนเต็มลบกับจำนวนเต็มบวก หรือจำนวนเต็มบวกกับจำนวนเต็มลบ อย่างเช่น สิบสอง จะมีค่ามากกว่า ลบสิบสาม ลบเก้า จะน้อยกว่า ห้า สี่สิบเอ็ด จะมากกว่า ลบสี่สิบเอ็ด และแบบสุดท้ายก็คือการเปรียบเทียบระหว่างศูนย์กับจำนวนเต็มลบ หรือ ศูนย์กับจำนวนเต็มบวก อย่างเช่น ศูนย์ จะมีค่ามากกว่า ลบสิบสาม ศูนย์ จะมีค่าน้อยกว่า ห้า และลบสี่สิบเอ็ด จะมีค่าน้อยกว่า ศูนย์ อยากให้นักเรียนลองย้อนไปก่อนหน้านี้นะคะ เส้นจำนวนที่คุณครูให้นักเรียนดูเมื่อกี้ จำนวนทางซ้ายมือสุดจะมีค่าน้อยกว่าจำนวนทางขวามือเสมอ เป็นยังไงกันบ้างคะนักเรียนจากที่ได้เรียนรู้มา มาถึงตรงนี้ครูซาจะพานักเรียนมาทำแบบฝึกหัดกันนะคะ วิธีการทำแบบฝึกหัดก็ง่ายๆค่ะ เพียงแค่นักเรียนกดลิงก์ที่อยู่ข้างใต้คลิปนี้ แบบฝึกหัดก็จะเด้งขึ้นมา ตอบคำถามให้ถูกต้อง แล้วกด finish กด finish เสร็จ จะมีให้นักเรียนกรอกข้อมูลคลิกทางด้านขวามือของนักเรียนนะคะ แล้วก็กรอกข้อมูลชื่อนามสกุลเลขที่ของนักเรียน แล้วโค้ดของห้อง โค้ดนักเรียนจะสามารถใช้โค้ดที่ครูแปะไว้ด้านล่าง หรือจะใส่เป็นอีเมลของคุณครูมาก็ได้นะคะ ในส่วนของอีเมลก็คือ n u r i สองสองแปดสอง at gmail dot com เพียงแค่นี้แบบฝึกหัดของนักเรียนก็จะส่งมาถึงครูสำหรับคลิปนี้คุณครูก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ อยู่บ้านหยุดเชื้อเพื่อชาติ แต่เราจะไม่หยุดที่จะเรียนรู้นะคะ แล้วพบกันใหม่ตอนหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ